ประหยัดทั้งน้ำมัน ประหยัดทั้งค่าบำรุงรักษากับ Xpander HEV ด้วยเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเก้าจุดสอง กิโลลิตร และเรายังมีโปรแกรม Extra Care ดูแลรถของคุณ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และฟรีค่าแรงเช็คระยะนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล ทำให้ลูกค้าใช้รถ Xpander HEV ได้อย่างสบายใจและก็สบายกระเป๋าด้วยนะคะ ออกรถวันนี้รับดอกเบี้ยไปเลยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สนใจปรึกษารถ Mitsubishi ติดต่อน้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก เก้า หก สอง สี่ สอง ค่ะ หรือจะเข้ามาหาน้ำได้ที่ มิตซู เอเบิล ปากเกร็ดนะคะ